การแสดงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับหลังจากนั้นที่ตามมานะครับอีกสามสิบเจ็ดเชือกเป็นขบวนช้างที่เหลือทั้งหมดนะฮะสามสิบเจ็ดเชือกเป็นช้างประดับไฟสวยงามหลากสีประการตาซึ่งในปีนี้จะมีช้างเข้าร่วมขบวนแห่ในการจัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาตรคนทำช้างจังหวัดสุรินทร์ถึง แปดสิบเก้าเชือกนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับช้างช้างช้างครับ
The following thirty-seven elephants uh, are participate in this event uh, is to promote the, the constitutional re- referendum in of Thailand.
ทองคำทองแท่งก็มาเลยครับอ่าชูมือหน่อย
อ้าวนี่ช้าง
ทองคำทองแท่งชูมือหน่อยอ้าว
ช้างแฝดครับช้างแฝดนี่ชูมือชูมือมือไม่ว่าครับชูงวงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เป็นอาจารย์ด้วยครับ
โอ้
อ่าทางขวามือขวามือ
อาเขาชู
อ่า
Elephant, the first twin elephant in Thailand intheworld.
ช้างแฝดของโลกนะครับทองคำทองแท่งตอนนี้กำลังอยู่ในวัยซนครับ
ครับก็เหมือนเด็กนะเด็กก็อยู่ในวัยซนที่เขาว่าเหมือนเด็กนะครับ
อ่า ก็ทองคำทองแท่งส่งจูบนะลูกส่งจูบหน่อยแล้วส่งจูบหน่อยเอ
Kissing.
อ
They're sending kissing to all of you.
น่ารัก
Tong Kham and Tong Tang.
ครับ
These are their names.
ทองคำทองแท่งกำลังเดินผ่านอนุสาวรีย์แล้วก็จะผ่านท่านประธานในพิธีแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ เมื่อช้างผ่านนะครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทองคำทองแท่งด้วยครับ
หลายท่านเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆครับตอนนี้เขาโตแล้วเขาเป็นหนุ่มก็เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว
ทองคำทองแท่งก็มาเลยครับอ่าชูมือหน่อย
อ้าวนี่ช้าง
ทองคำทองแท่งชูมือหน่อยอ้าว
ช้างแฝดครับช้างแฝดนี่ชูมือชูมือมือไม่ว่าครับชูงวงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่เป็นอาจารย์ด้วยครับ
โอ้
อ่าทางขวามือขวามือ
เขาชู
อ่า
Elephant, the first twin elephant in Thailand intheworld.
ช้างแฝดของโลกนะครับทองคำทองแท่งตอนนี้กำลังอยู่ในวัยซนครับ
ครับก็เหมือนเด็กนะเด็กก็อยู่ในวัยซนที่เขาว่าเหมือนเด็กนะครับ
อ่า ก็ทองคำทองแท่งส่งจูบนะลูกส่งจูบหน่อยแล้วส่งจูบหน่อยเออ
Kissing. They're sending kissing to all of you.
น่ารัก
Tong Kham and Tong Tang.
ครับ
These are their names.
ทองคำทองแท่งกำลังเดินผ่านอนุสาวรีย์แล้วก็จะผ่านท่านประธานในพิธีแล้วก็เป็นหนุ่มเริ่มซุกซน
แล้ว เริ่มซุกซนธรรมดานะครับนี่ก็
นะครับ
ให้ท่านได้ชมไปเรื่อยนะครับวันนี้ก็ถือว่าหลายๆท่านที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์อาจจะเป็นครั้งแรกก็คงจะประทับใจเชื่อว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศไม่ได้มาเฉพาะตัวครับเงินมันนี่ก็พกมาแล้วก็
เป็นการหมุนเวียน
กล้อง เงินมีกล้องด้วยกล้องพาเสียงเข้าไปส่งภาพให้เราได้ดูกันทั่วโลกในขณะที่เราก็มารับชมการถ่ายทอดสดตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับพร้อมด้วย